สวัสดีค่ะแม่เพ็ญเอาข้อมูลต่างๆมาให้เพื่อนๆได้ชมและได้ฟังในสมัยพระพุทธกาลว่าสำคัญอย่างไรจำเป็นอย่างไรสำคัญมากเลยค่ะในสมัยพุทธกาล เยอะมากมายและน่าสนใจมากเชิญติดตามชมได้เลยค่ะ
จุดนี้ก็เป็นน้ำของสงฆ์ในพุทธกาลค่ะ เป็นบ่อน้ำของพระสงฆ์ในพุทธกาล เนี่ยค่ะ ก็ยังมีปรากฏให้ทุกคนได้รู้อยู่ขออนุญาตขึ้นดู
นี่เป็นกุฏิสามฤดูของพระพุทธเจ้าอยู่
นี่ค่ะ เนี่ยโอ้เนี่ยค่ะบ่อน้ำสงฆ์ของ ในพระพุทธกาลค่ะ
เลี้ยงนก อืมเอานกไปขังไว้ อ่าก็ตื่นเช้ามาขังไว้แล้วก็บางตัวปีกมันเน่าขามันเน่าตัวมันเน่ามันเปื่อย อ่าท่านก็ถอนขนปิ้งไปขายตามร้านตลาด อ่านี่ท่าน มาถึงสมัยพุทธเจ้าของเราท่านเข้ามาบวชในพุทธศาสนา พอบวชเข้าไปจากคนที่ผิวสวยๆมันก็เป็นตุ่มขึ้นเรื่อยๆตุ่มเล็กนี่แรกก็ตุ่มเล็กๆทีนี้ก็จนว่าพอลูกมะตุ่มแตก เป็นเหมือนกับตะข่าย ตะข่าย
กำลังไปที่อนันตโพ
ใช้สอย เคยนั่งตรัสรู้
คือต้นโพของพระอานนท์ค่ะ
คนแสวงบุญเยอะมากเลยค่ะเข้าไม่ถึงเลยค่ะหลายกลุ่มมากเลย
ตรงนี้ก่อน
กุฏิพระสารีบุตร
ถ้าเป็นกุฏิพระสารีบุตรจริงๆก็ขอให้
กุฏิพระสารีบุตรตอนนี้เรากำลังจะไปที่นี่ค่ะ
ลื่นๆมา เคยเกิดเป็นลิงในอดีตชาติ
กุฏิวัด กุฏิของพระสารีบุตร
เมื่อ เวลาข้ามคลองเนี่ยทั้งสามทั้งสามกุฏิเนี่ยก็เรียกที่พระพุทธเจ้าว่าเป็นเจ้าตำรับของ
อันนี้ กุฏิพระศิวลี
ผู้มีโชคลาภคือพระศิวลีท่านอยู่ในท้องแม่ของท่านนะ เจ็ดปีเจ็ดเดือน เจ็ดวัน แปดทิศเดือนไปสวดด้วยนะทีนี้
นี่ก็คือกุฏิพระมหากัสสปะค่ะ
สวดทำนองสารพันยะ ทั้งหลาย
ที่ตัดสินคดีก็คือศาลค่ะ
เมื่อเกิดอธิกรณ์เกิดขึ้น มีการกล่าวเกิดขึ้น ว่าพระองค์นั้นพระองค์นี้เป็นอย่างนี้
ตัดสินคดี
ก็จะ
พระในสมัยพุทธกาล
มีพระเจ้าปเสนทิโกศลพระองค์ก็จะ
ก็คือศาล
ทรงมาเป็นประมุข
ตัดสิน
ในการตัดสินคดีทั้งหลาย
คดีทั้งหลายของ
เมื่อ
ทั้งพระทั้งโยม
มารดาของ ท่าน กุมารกัสสปะ ได้บวชเข้ามาแล้ว ไม่รู้ว่านางก็ไม่รู้ว่าแต่ว่า
ที่ตัดสินแม่ชีท้องในสมัยพุทธกาล
ลักษณะการตั้งครรภ์ ก็จะดูดูตำรา มาลงนี้กระดาษนั้นลง จบแล้วอย่างนี้ ตรงนี้เป็นกุฏิของภิกษุ ของ พระราหุลอยู่ ข้างในอย่าเอาไปข้างนอก เหมือนกับนางวิสาขาโอวาทสิบประการที่พ่อให้
ที่สงฆ์ แบ่งแยกเป็นสองหมู่คณะ
อย่าเอาไปข้างนอก เรื่องในวัดก็อยู่ในวัด
ในสมัยพุทธกาลก็คือสถานที่ที่นี่ค่ะ
เรื่องนอกวัดก็อย่าเอา เข้ามาในวัด เรื่องในวัดก็อย่าเอาข้างนอก เพราะเราต้องช่วยกัน ดูแลพระศาสนาอะไรมันดับตรงนี้ได้ก็ดับ
สงฆ์แตกกันก็
มันดับอยู่ในวัด อย่าไป
เพราะเรื่องข้างนอกข้างในข้างในข้างนอก
ลามอยู่ข้างนอกเพราะเราต้องช่วยกัน ถ้าโยมไม่ช่วยกัน ช่วยซ้ำเติม มีช่วยสองอย่าง คือช่วย เพื่อไกล่เกลี่ย เพื่อจะให้ดีธรรมและวินัยใดที่เราตถาคตได้ทรงบัญญัติและทรงแต่งตั้งไว้แล้วธรรมและวินัยนั้นแหละคือศาสดาของพวกเธอ ในการต่อไปพระองค์ให้หน่อยว่า เมื่อพระองค์ไม่อยู่จะเอาอะไรเป็นตัวแทน
ต้นโพของพระอานนท์ค่ะ จะมากราบสักการะ
ในขณะที่พระองค์ยังมีชีวิตอยู่
พระอานนท์
เมื่อตรัสรู้แล้วพระองค์
ด้วยตัวของพระเจ้าเอง
ต้นโพนั้นก็
ณที่ใต้ต้นโพ
เป็นสิ่งที่พระองค์ ได้ใช้สอย
ที่ได้เมล็ดมาจากพระ
ที่เมืองพุทธคยา
ต้นโพ
เป็นสหชาติ
ต้น
ก็ตกหล่น
ศรีมหาโพธิ์ที่พุทธคยา
แล้วใครจะไปเอาเมล็ดปลูก
นี่คือ
ก็มอบหน้าที่ให้พระโมคคัลลา
เมล็ด จากต้นโพต้นนั้น สุปฏิปันโนภะคะวะโตอุ้ยระวังหลังระวัง โอชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะสังโฆ ยาทิทังจัตตาริปุริสเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเกตังโลกัสสาติ ภะคะเร อภิเสเกสาพระพุทธานังอาคาปะโต ปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิทังธรรมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิกตวานรพันตันเท ปาทาคิเน สาธุสาธุสาธุ
จะมีกลุ่มชาวพม่าค่ะ กราบต้น โพ ของพระอานนท์เสร็จแล้วเราก็จะไปต่อค่ะ ส่วนพระภิกษุทั้งหลายที่นั่งอยู่นี้ก็เป็นพระอินเดียทั้งนั้นเลยค่ะ ถ่ายมาให้ชมว่าพระอินเดียก็ เยอะค่ะ
สัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกวาจากัมมังปะทักขินังปะทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปะทักขินาปะทักขินานิกตวานลพันตันเต ปะทักขิเน
ตอนนี้พิธีก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสาธุบุญด้วยกันค่ะ ตอนนี้เราก็ตอนนี้เราได้ออกมาจาก กุฏิพระพุทธเจ้าแล้วค่ะ เป็นเป็นกุฏิของพระพุทธเจ้า ที่วัดเชตวันมีกุฏิทุกกุฏิอยู่ที่นี่ค่ะกุฏิของ พระโมคคัลลานะ พระสารีบุตรคือ พระพุทธเจ้าทุกๆองค์อยู่ที่นี่ค่ะได้ไปเยี่ยมกุฏิ ทุกๆท่านเลยค่ะ
เออนั่นแหละ
เราได้มา
เวียนเวียนกันอ่าเราก็
กราบ สวดมนต์ที่
ใครยังไม่เคยดูได้ลงนะขึ้นไป
กุฏิพระพุทธเจ้าแล้วตอนนี้ก็ขับรถไป
ลงมา เดี๋ยวขอขอเขาขึ้นไป ถ้าเขาให้ขึ้นไปแล้วก็
เดี๋ยวจะไปดูที่ธรณีสูบ
ขึ้นไปดูแป๊บหนึ่ง
คนที่ทำ
เพื่อจะได้ดูไป
บาปกรรมในช่วงนั้น
อาตมาจะเตรียมทีมพาไปดู
จากนั้นก็จะไปถวายเพลหรือว่าไปฉันอาหารค่ะ ทอดพระป่าที่วัดไทยเชตวันมหาวิหาร
รวมถึง ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย
ที่อินเดียสาธุบุญด้วยกันค่ะ
ที่ได้มา ตามรอยบาทพระศาสดา ธรรมยาตราแสวงบุญวิหาร นครสาวัตถี มหานครแห่งคนดี
วัดไทยเชตวันมหาวิหาร
ก็ได้มาร่วมทำบุญ ทอดผ้าป่า เพื่อบำรุง เสนาสนะในอาวาสนี้ กระผม อาตมาภาพ ในนามตัวแทนของ พระสงฆ์วัดไทย เชตวันมหาวิหาร ก็ขออ้าง